Oh my God. Oh my God.
ช่วงนี้โควิดเราก็มาเยี่ยมชมฟาร์มแบบทิปทางช่องของพี่ศรีก่อน CRAB HOUSE เรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จุดแรกที่ท่านมาถึง CRAB HOUSE ท่านจะได้พบกับพนักงานหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อเชิญท่านไปยังห้องรับรอง เมื่อท่านเข้ามายังห้องรับรองของเรานะคะ ชมวิดีโอแนะนำฟาร์มค่ะ หลังจากวิดีโอจบลงนะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่พาท่านเดินเยี่ยมชมฟาร์ม ของ CRAB HOUSE เรามี 2 โซน จะมีโซนด้านล่าง ซึ่งเราเลี้ยงกลางแจ้ง และโซนด้านบนซึ่งเราเลี้ยงบนตึก
อันนี้คือการเลี้ยงปูในร่มครับปูในร่มเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือ1ครับเรื่องการให้อาหารที่เป็นพืชก็คือจอกแหนผักตบอะไรพวกนี้เราให้ในตึกเนี่ยเราต้องระวังเรื่องมันเน่าเพราะมันจะไม่มีการสังเคราะห์แสงในตึกการเลี้ยงปูในตึกเนี่ยมันดีก็คือปูเนี่ยไม่ตากแดดเราก็ไม่จำเป็นต้องมีหลังคามีอะไรละหลังจากนี้เราจะพาไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ้างนะครับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดี๋ยวเชิญทางบ่อนี้นะครับอันนี้จะเป็นบ่อที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โดยตรงเลยพ่อพันธุ์ก็คือจะเป็นตัวผู้แบบนี้นะครับปูตัวผู้กับปิ้งจะมีกับปิ้งสามเหลี่ยมอยู่ตรงบริเวณหน้าท้องนี้ชุดทดลองเลี้ยงนะครับชุดทดลองเลี้ยงทางฟาร์มเราออกแบบมาเพื่อที่จะให้คนที่สนใจอยากจะลองเลี้ยงดูนะครับจะได้เริ่มต้นแบบไม่ต้องลงทุนเยอะ นะครับเราก็เลยออกแบบเป็นชุดทดลองเลี้ยงมาให้ชุดทดลองเลี้ยงก็จะมีกระชังมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบเซตเลยครับพร้อมเลี้ยงได้เลย
ถ้าคุณจะทำธุรกิจอะไรไม่ควรเชื่อใครง่ายๆ จนกว่าคุณจะได้ไปเห็นกับตา คนที่คุณจะดีลด้วยเขาคือของแท้หรือเปล่า
พี่ศรีมีความมุ่งมั่นสูงมาก พี่เองก็ดูหลายที่นะ search ดูหลายที่ แต่ว่าติดใจชอบที่นี่มากกว่า เพราะอย่างหนึ่งเขาการันตีอะไรทุกอย่างมัน คือเรายังเชื่อถือได้เอาอย่างเงี้ยเนาะเขาการันตีปูทุกตัวถ้าส่งไปแล้วปูมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็สามารถเรามาเคลมได้ค่ะชอบตรงนี้ค่ะ
ตอนแรกยังรู้สึกไม่แน่ใจ พอคุยไปสักระยะหนึ่งก็ประทับใจพี่ศรีค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำดี service ดีเวลาปูมีปัญหาจะไลน์ไปถามส่วนตัวก็ได้ไลน์ในกลุ่มก็ได้ แล้วก็ดึกขนาดไหนก็พี่ศรีก็ตอบไลน์มานะคะ
ไม่อยากโดนหลอกจากคำโฆษณาเกินจริงของการทำธุรกิจปูนา จัดเวลาให้มาเห็นกับตาเลยค่ะ ว่าของจริงเป็นยังไง
ในส่วนนี้นะครับก็คือพื้นที่ในการเลี้ยงปูที่เรียกว่า พื้นที่กลางแจ้งนะครับสิ่งที่มันสามารถให้ได้ก็คือพืชผักต่างๆนะครับเพราะมันมีการสังเคราะห์แสงการนี้อยู่ที่กลางแจ้งสิ่งที่ปูต้องการที่สุดก็คือหลังคาครับเพราะปูเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบแดด นะครับสแลนก็ต้องใช้ขนาด 80 ขึ้นไป ถ้าเรามีหลังคาอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับหรือว่าพื้นที่ที่เราจะเลี้ยงมีหลังคาอยู่แล้วสามารถใช้หลังคาเดิมได้เลยเราสามารถทำเป็นสแลนแบบที่ฟาร์มนี้ทำก็ได้ ในส่วนนี้นะครับมันก็จะมีสิ่งต่างๆที่มันจำเป็นสำหรับการเลี้ยงปูนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องสปริงเกอร์ในส่วนของกระชังนะครับกระชังเนี่ย ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละพื้นของแต่ละคนที่จะเลี้ยงด้วยกระชังเนี่ยจะมีหลายขนาดมากนะครับมีตั้งแต่ขนาดเล็กสุดเลยตั้งแต่เมตรคูณเมตร50จนถึงขนาดใหญ่สุด4คูณ6เลยที่ CRAB HOUSE เราแนะนำที่สุดเลยนะครับชุดที่คุ้มที่สุดแล้วก็เหมาะที่สุดที่จะเลี้ยงปูก็คือ3คูณ5
การเยี่ยมชมฟาร์มที่ CRAB HOUSE เราใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ จะทำให้สมาชิกเห็นว่าระบบการเลี้ยงของเราได้มาตรฐานและคุณภาพ เหมือนที่พี่ศรีย้ำเสมอๆหรือไม่ว่าของเราเน้นที่คุณภาพและมาตรฐาน จะได้รู้กันไปเลยว่า CRAB HOUSE ของเราตรงปกแบบที่คุยไหม หรืออยากขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ทางช่องทางนี้นะคะ